สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าอยู่กันที่ร้านแบล็คลิสต์นะ ไปชิมกัน บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้อะค่ะ โต๊ะริม บาร์น้ำ ชาเขียว เราจะเลือกเป็นเซตบุฟเฟ่ต์สี่เก้าเก้านะ มีพิซซ่าด้วย เมนูที่เลือกสั่งมาก็จะประมาณนี้ น่ากินจัง หืม หอยหวาน หอยเชลล์ ยำแซลมอน น้ำจิ้มอร่อย สเต็กแซลมอน แซลมอนซาซิมิ ซุปครีมเห็ด ของหวานรอคลิปถัดไปนะ